เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน
เงาลับแล EP 7 ในความมืดมิดของลับแล เงาแห่งอดีตยังคงตามหลอกหลอน ร่างเงาที่ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นส่วนลึกของความกลัว เมื่อเงานั้นปรากฏขึ้น การปะทะที่แท้จริงจึงเริ่มต้น จะหยุดมันได้หรือต้องคืนสมดุล ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ตอนที่ 7 เงาที่สิงอยู่ สายลมหนาวพัดผ่านซากอาคารโบราณที่ตั้งอยู่ใจกลางป่าทึบ ใบไม้แห้งกระทบกับพื้นดินกรอบแกรบ เต้ยยืนอยู่กลางความเงียบ มองไปยังเงามืดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นใกล้ๆกับซากกำแพงเก่าๆ นั่นคือเงาที่เขารู้จักดี ร่างเงาของวิน เต้ยรู้สึกถึงความหนาวเย็นไหลซึมในอก ใบหน้าของร่างเงานั้น ไม่ใช่วินที่เขารู้จักชัดเจน หากแต่มันคือเงาลึกๆที่บีบรัดจิตใจของวินเอง ร่างเงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ที่เต้ยสัมผัสได้อย่างชัดเจน วิน หรือเงาของนาย เต้ยกระซิบด้วยเสียงสั่น วินที่ยืนข้างๆหันหน้ามองร่างเงาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว นั่นมัน ฉันไม่อยากจะเชื่อว่ามันยังอยู่ เงานั้นมันเป็นส่วนลึกที่สุดของตัวเราเอง เต้ยพยายามอธิบาย มันไม่ได้ต้องการทำร้ายแต่เป็นความกลัวความเจ็บปวดที่เราเก็บซ่อนไว้ เมที่ยืนใกล้ๆสังเกตการอยู่ค่อยๆก้าวเข้ามา ถ้าเราทำร้ายมัน เราอาจทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ฝ้ายหน้าเครียดมือกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเต้ยมันพูดกับสิ่งนั้นเหมือนมันเป็นเพื่อนกันฉันกลัว ว่าเต้ยมันจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จ๊อบพยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดเกินไป เราต้องระวังนะ ถ้าเงานั้นเป็นอันตรายจริงๆ เราต้องพร้อมจะสู้ เต้ยหันไปมองฝ้าย ฝ้าย ฉันไม่ได้เปลี่ยนไป ฉันแค่เข้าใจบางอย่างมากขึ้น เราทุกคนมีเงาในตัว ไม่ใช่แค่เราเท่านั้น ในขณะนั้น ร่างเงาของวินยืดตัวสูงขึ้น ใบหน้ามันเผยให้เห็นความเจ็บปวดและความทรงจำที่ถูกฝังลึก ฉันกลัว กลัวที่จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง กลัวที่จะถูกลืม เสียงของเงานั้นเป็นเหมือนเสียงสะท้อนในใจของวินเอง เต้ยก้าวเข้าไปใกล้ อย่ากลัวไปเลย เราจะไม่ทิ้งนาย ถ้าเธอรับฉันได้ ฉันจะไม่ทำร้ายใครอีก ร่างเงาพูดด้วยน้ำเสียงที่เปราะบาง ฝ้ายถอนหายใจยาว บางทีเราไม่ได้สู้กับเงา แต่เราต้องสู้กับความกลัวในใจตัวเอง เมนิ่งเงียบ สายตาของเธอเริ่มพร่ามัวเหมือนถูกพลังลึกลับกระตุ้นให้ฝันถึงอดีต ฉันเห็นภาพของประตู และชีวิตก่อนหน้านี้ที่ฉันต้องปกป้องมัน เต้ยสบตาเมด้วยความเข้าใจ นั่นแหละเหตุผลที่เราต้องอยู่ที่นี่ หลังจากการยอมรับและการสื่อสารอย่างลึกซึ้ง ร่างเงาของวินค่อยๆสลายกลายเป็นแสงวูบไหว ก่อนจะกลับคืนเป็นวินตัวจริงที่ยิ้มออกมาอย่างสงบ ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้กับฉัน วินพูดเสียงแผ่ว แต่บรรยากาศยังคงตึงเครียดในใจทุกคน ฝ้ายยังคงมีท่าทีที่ระแวง เราไม่รู้หรอกว่าเงาเหล่านี้จะกลับมาอีกหรือเปล่า จอบพยักหน้า แต่เราต้องพร้อมรับมือ เพราะนั่นคือความจริงที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ กลุ่มเริ่มเคลื่อนตัวออกจากซากอาคาร แต่ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดระแวง ในใจของทุกคนเริ่มมีเงาที่สิงอยู่ เงาของความกลัวและอดีตที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย
ขอบคุณที่รับฟัง โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ